สวัสดีครับนักเรียนนะครับพบกับอาจารย์เอกราชมบขุนทดนะครับอาจารย์ผู้สอนวิชาการถ่ายภาพเบื้องต้นนะครับ รหัสวิชาง30265นะครับใน ระดับมัธยมศึกษาปีที่5นะครับวันนี้เราพบกันแบบออนไลน์เลยนะครับสำหรับ วิชาถ่ายภาพเบื้องต้นเนี่ยเนื้อหาวิชาเนี่ยจะครอบคลุมถึงความรู้เบื้องต้นในการถ่ายภาพนะครับเช่นประวัติการถ่ายภาพการใช้การควบคุมอุปกรณ์การถ่ายภาพนะครับเทคนิคในการถ่ายภาพประเภทต่างๆนะครับการสื่อความหมายในการถ่ายภาพและการนำภาพถ่ายไปผลิตสื่อการศึกษานะครับรวมทั้งในการเรียนการสอนเนี่ยเราจะได้ฝึกการตกแต่งภาพจากโปรแกรมแต่งภาพอีกด้วยนะครับแล้วก็ ในที่สุดแล้วปลายทางของการศึกษาก็คือการนำภาพถ่ายเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้นะครับสำหรับจุดประสงค์ของวิชาเนี่ยก็เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้รู้ได้เข้าใจพื้นฐานของการถ่ายภาพนะครับเรื่องอุปกรณ์การถ่ายภาพ และก็เทคนิคการถ่ายภาพประเภทต่างๆนะครับนักเรียนเนี่ยสามารถนำความรู้ของการถ่ายภาพเนี่ยไปใช้ในการนำเสนอข้อมูลในสื่อต่างๆได้อย่างมีคุณภาพเลยนะครับแล้วก็อยากให้นักเรียนเนี่ยได้นำความรู้จากการถ่ายภาพเนี่ย ไปแลกเปลี่ยนนะครับกับผู้ที่สนใจในด้านการถ่ายภาพอีกด้วยนะครับ สำหรับ การประเมินผลการศึกษานะครับ นักเรียนเนี่ยก็จะมีคะแนนเต็มทั้งหมดเนี่ย100คะแนนนะครับ การปฏิบัติการส่งงานในการถ่ายภาพเนี่ยก็คือมากที่สุดอยู่ที่60คะแนนนะครับส่วนคะแนนในการสอบเนี่ยอาจารย์จะมีการสอบทั้ง การสอบปฏิบัติเป็นรายบุคคลแล้วก็สอบทฤษฎีนะครับก็อยู่ที่30คะแนน ส่วนอีก10คะแนนก็เป็น คะแนนความสนใจในการเรียนการมีส่วนร่วม ของชั้นเรียนนะครับ สำหรับในหน่วยนี้นะครับหน่วยแรกเลยที่เราจะศึกษาเนี่ยนะครับเราก็จะมาศึกษาเรื่องประวัติของการถ่ายภาพนะครับซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะมีคลิปวิดีโอให้เราดู3คลิปด้วยกันนะครับแล้วก็มีเอกสารประกอบการสอนที่อยู่ในห้องเรียนออนไลน์หน่วยที่1นี้นะครับ อยากให้นักเรียนได้ศึกษาทำความเข้าใจกับวิดีโอนะครับแล้วก็ตอบคำถาม นะครับ ท้ายหน่วยนี้นะครับซึ่งอาจารย์ก็จะมีคะแนนให้สำหรับพวกเราด้วยนะครับ Photography หรือการถ่ายภาพเนี่ยภาษาอังกฤษโบราณเนี่ย photo เนี่ย แปลว่าแสงนะครับส่วนกราฟีคือการเขียนนะครับเมื่อรวมกันก็คือการเขียนภาพด้วยแสงนะครับ การถ่ายภาพคือการบันทึกเหตุการณ์ณจุดเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับโดยการเก็บภาพจากแสง ไว้บนวัตถุนะครับวัตถุ แต่ก่อนก็คือลงไปที่แผ่นฟิล์มนะครับแต่ตอนนี้มันเป็น กล้องดิจิตอลแล้วนะครับก็จะ แปรสภาพนะครับจากแสงมาสู่กระบวนการของดิจิตอลนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็นะครับจะนำภาพเนี่ย ไปอัดหรือนะครับแปลงสัญญาณออกมาเป็นไฟล์ภาพนะครับ จะเป็นไฟล์ RAW ไฟล์ JPEG หรือไฟล์อื่นๆก็แล้วแต่นะครับเมื่อรวมกันแล้วจึงมีความหมายตรงกันว่า เป็นการถ่ายภาพด้วยแสงนั่นเองนะครับ ในหน่วยที่1นะครับอยากให้นักเรียนนะครับทำความเข้าใจในวิดีโอแล้วก็เอกสารประกอบการสอนเกี่ยวกับประวัติการถ่ายภาพและกล้องถ่ายภาพนะครับแล้วให้นักเรียนเนี่ยแนะนำชื่อนามสกุลจริงแล้วก็ ลองดูที่ว่าเราจะมีกล้องถ่ายภาพที่สามารถจะนำมาศึกษาได้รุ่นอะไรนะครับยี่ห้ออะไรนะครับลองเขียนมาในข้อ1นะครับข้อ2เนี่ยให้บอกความหมายของการถ่ายภาพหลังจากที่นักเรียนได้ชมวิดีโอแล้วได้อ่านเอกสารประกอบการสอนแล้วนะครับนักเรียนจะเข้าใจเรื่องการถ่ายภาพได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วข้อ3ก็คือให้บอกประโยชน์ของการถ่ายภาพนะครับสุดท้ายข้อ4คือนะครับให้นักเรียนบอกว่าทำไมนักเรียนถึงเลือกมาลงเรียนวิชาถ่ายภาพวิชานี้นะครับ สำหรับ ในหน่วยนี้นะครับอาจารย์ก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันในหน่วยต่อไปสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ